ทีนี้นะคะเราก็เอาตัวชิ้นตัวที่เป็นชิ้นบนนะคะ ของตัวสาบมากัดกับตัวชิ้นที่สองของมันนะคะ เราก็จะกัดตามเส้นตรงกับเส้นนี้นะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ ที่ว่าเราจะต้องให้มัน ต้องไปเย็บ หักมุมตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะยังกัดเข็มให้ตรงกับตำแหน่งที่เรามาร์กเอาไว้นี่นะคะ พอเรากัดตรงนี้เนี่ยข้างล่างของเรานี่ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ แต่ตัวชิ้นล่างเนี่ยไม่มีอะไรนะ เราสามารถกัดตรงมาได้เลยนะ ยกเว้นตัวชิ้นระหว่างตัวชิ้นที่บนกับชิ้นที่สองเท่านั้นที่ จะกัดเข้ามาถึงแค่เส้นกลิ้งนะคะ ถึงแค่เส้นกลิ้งเส้น mark ของเรานะ หลังจากที่เรากัดตรงสองเออสองตำแหน่งเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ให้เราไปกัดตรงเส้นกลางคอหลังค่ะ เพราะว่าความที่ว่าตรงสาบของไอตัวชิ้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ยจะเป็นเส้นยาวเห็นไหมคะเนี่ยยาวไปเลย นะคะ ยาวไปเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยส่วนที่เหลืออยู่ของมันที่เราต้องเอามาเย็บก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องมีการเย็บตัดต่อเพิ่มนะคะ แต่ว่าให้เราเอาตรงคอหลังค่ะของเขานะกลางคอหลังมาต่อเข้าด้วยกันแบบเดียวกับตอนที่เราทำกับตัวชิ้นที่เป็นตัวฝั่งโชว์นะคะ ตัวสาบเองเราก็ต้องทำแบบเดียวกันนะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเอามาเย็บตามตะเข็บที่เรากัดทั้งหมดสามจุดนี้นะคะ พอเราเย็บเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งสามตำแหน่งของเรานะ นะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเจียนนะคะ พอเราเจียนเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปพงค่ะ รอบนี้เนี่ยเวลาพงเนี่ยให้เราพงแบะนะคะ ให้เราพงแบะเอาแล้วก็อย่าลืมไปรีดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะตำแหน่งอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเอาไปพงนะคะ คือตำแหน่งที่เป็นส่วนที่อยู่ด้านในนะ ไม่ใช่ส่วนที่เราจะเอาไว้ใช้สำหรับเย็บต่อผ้านะคะ เพราะว่าไอ้ส่วนด้านนอกนะคะที่เอาไว้สำหรับเย็บต่อกับตรงตัดต่อกับผ้าด้านนอกตัวชิ้นหน้านะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็คือว่าเราจะเอาไปเย็บตัดต่อนะเอาไปเย็บกลับ แต่ว่าไอ้ตรงส่วนที่เป็นตะเข็บด้านในเนี่ยค่ะ ที่ว่ามันต่อกันเป็นชิ้นยาวๆเนี่ยนะคะ ไปถึงเนี่ยนะคะเนี่ยเราจะใช้วิธีเอาไปพงให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปเย็บกลับด้วยปกติแล้วถ้าเกิดชุดตัวนี้เนี่ยมันมีซับในนะ เราก็จะเย็บกลับกับตรงเราก็จะเย็บต่อกับตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเป็นซับในออกมาเลยนะ แต่ว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่มีซับในดังนั้นเราก็เลยจะใช้วิธีพงไปเลยนะคะพอเรานำไปพงเรียบร้อยเนี่ยก็จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ก็คือ ฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งที่เป็นปกนะ อันนี้คือปกนะคะ มาส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เอาไว้สำหรับเย็บกลับฝั่งนี้เนี่ยนะคะ ไม่ต้องนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะผมพวกนี้ก็คือเย็บแปะหมดเห็นไหมคะ เราเนี่ยเวลาตอนเวลาเราจะเอาไปพงแบะนะคะ เราควรจะพงให้เสร็จก่อนแล้วเรารีด เสร็จแล้วเราค่อยพงไอ้ส่วนเส้นสุดท้ายเนี่ยทีเดียวนะคะ พงให้เป็นตามขั้นตอนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถพงให้มันออกมาเรียบร้อยแบบนี้ได้นะคะสำหรับบางคนที่แบบว่าเอ่อ ไม่รู้อะค่ะ บางคนนี้ก็จะแบบแอบงงๆว่า เอ๊ะ เดี๋ยวฉันพงเส้นยาวก่อนง่ายดี ตรงนี้เดี๋ยวค่อยพงทีหลัง พอมาถึงตรงจุดนี้ปุ๊บคุณก็จะงงว่า อ้าว ตรงนี้ชนตรงนี้เราไปไงอะใช่ไหม เพราะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เวลาพงเนี่ยเราต้องพงเส้นนี้ก่อน แล้วค่อยไปพงเป็นเส้นนี้นะ อันนี้ครู อ่า ทิ้งเอาไว้ให้นิดนึงนะคะสำหรับบางคนที่แบบอาจจะแอบงงนะคะกับการพงนะ เพราะฉะนั้นอันนี้นี่คือครูก็เลย บอกให้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่สับสนนะ ทีนี้หลังจากตรงนี้นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามันไปเย็บเข้ากับตัวเสื้อชิ้นหน้านะคะ กับเข้ากับคอหลังของตัวชิ้นด้านหลังต่อได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนการเย็บกลับนะ ในส่วนของการเย็บกับสาบนะคะ กับตัวเสื้อนะสำหรับตัวเสื้อที่เป็นตัวชิ้นฝั่งขวานะคะ ที่เรามีรูดเนี่ย เราก็จะมีตรงส่วนที่เป็นตัดต่ออยู่นะคะ ทั้งตัวเสื้อมันก็ตัดต่อ ทั้งตัวสาบมันก็ตัดต่อ ดังนั้นเนี่ยพอมันมันตัดต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราเอาสาบมาใส่เนี่ย ตรงช่วงที่มันเป็นช่วงหักมุมของปกนะคะ มันจะติดปัญหานิดนึงในการเย็บ ดังนั้นนะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องค่อยๆเย็บนะคะ ทีละส่วนนะ เราจะเย็บไปทีละส่วนกัน โดยที่ว่าตรงส่วนที่เป็นเย็บหักมุมปกเนี่ยค่ะ นะ เราจะกัดโดยที่เราจะกัดแค่กับไอตัวส่วนที่เป็นสาบตรงท่อนบนนะคะ กับไอตัวชิ้นที่เป็นตัวชิ้นตัวเสื้อนะคะ เราก็จะเอากัดแค่เฉพาะกับตัวชิ้นบนนี้เท่านั้นนะ เนี่ยดูนะคะ ตะเข็บของเราเราก็จะแบะแบบนี้ นะ เอาแค่ตะเข็บของตัวเสื้อชิ้นบนเนี้ยมากัดกับตัวชิ้นนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนไอตัวตะเข็บของตัวชิ้นล่าง อันนี้เราจะยังไม่ทำนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะกัดกันอีกทีหนึ่งนะ แต่ตรงนี้เนี่ยเราเอาตัวชิ้นบนก่อนนะคะ โดยที่ว่าตอนกัดเนี่ยเราจำได้ว่าของเราตรงนี้เรามีมุมนะคะ ที่เรามาร์กไว้ เราก็จะกัดแค่ตรงนี้แหละค่ะนะ แล้วก็วิ่งออกมาเลย แล้วก็หักมุมขึ้นไปนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ยนะ ตรงนี้เราก็เลยจะเย็บย้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยหักมุมขึ้นไปทีหนึ่งก่อนนะ ส่วนตรงช่วงชิ้นด้านล่างนี้นะคะ เราค่อยเอามากัดกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วเย็บแยกต่างหากคือเย็บจากตรงนี้นะคะ ย้ำจากตรงนี้แล้วก็วิ่งลงไปเหมือนกันเป็นเส้นตรงลงไปนะ ทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะไปได้นะคะทั้งคู่ ในขณะที่อีกทางด้านฝั่งหนึ่งนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดจะไปเย็บอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็แนะนำว่าให้เราเย็บจากฝั่งนี้ไปเลยนะเราก็เลยให้กัดเข็มยาวไปเลยค่ะนะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ ตรงส่วนที่หน้าของฝั่งขวาเนาะเรากัดเรากัดเข็มยาวไปเลยค่ะเราก็จะเย็บกัดยาวไปอันนี้เราก็จะผ่านคอไปนะคะ ผ่านคอไปจนถึงตรงส่วนที่เป็น ฝั่งนี้ นะคะตรงส่วนอีกฝั่งนึงอีกฝั่งเนี้ยของเราเนี่ยเราไม่มีรอยตัดต่ออย่างที่ครูพูดนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะกัดเข็มต่อไปได้เลยนะคะตรงหักมุมเนี้ยเราก็จะหักมุมไปแล้วเราก็จะกัดเข็มต่อไปได้เลย พอเย็บออกมาแล้วหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะไอ้ตรงตำแหน่งที่เราพูดกันเกี่ยวกับเรื่องรอยตัดต่อบริเวณของเสื้อฝั่งขวามันจะเป็นยังไงนะคะ เราจะเห็นว่ารอยตัดต่อนะคะของปกบริเวณฝั่งขวานะคะเวลาเราเย็บมาแล้วหน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะคะโดยที่ มันจะเย็บมาจนถึงแค่ตรงนี้อย่างที่เราบอกไว้นะคะโดยที่แล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าจริงๆมันก็ยังตรงกันอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เย็บข้ามกันนะคะมันจะเว้นเอาไว้เฉยๆแค่ว่าเท่ากับเย็บชนกันเอาไว้เฉยๆนะคะในขณะที่ถ้าเกิดเราไปดูอีกจุดหนึ่งที่เป็นตะเข็บเหมือนกันนะคะ จะเห็นว่าเขาเย็บกดข้ามไปเลยทั้งสภาพนี้นะคะ ทีนี้เวลาเราเจียนนะคะเราเนี่ยเจียนขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงตำแหน่งที่เป็นหัวมุมแบบนี้นะคะเราจะต้องทำการคลิปด้วยนะคะ แบบนี้นะคะเราจะต้องทำการคลิปให้เรียบร้อยนะคะคลิปแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะตรงส่วนที่เป็นมุมแหลมแบบนี้ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องทำการ ตัดมุมออกเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วก็ ตัดต่อไปเรื่อยๆนะคะอีกด้านหนึ่งก็ต้องทำแบบเดียวกันนะคะ ข้อควรระวังนะคะเวลาเราตัดตรงมุมตรงนี้เนี่ย นะคะเราจำเป็นที่จะต้องตัดให้อยู่ใกล้กับตรงส่วนมุมที่เราเย็บหักมุมมากที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดออกมาให้ดีนะคะตรงนี้มันจะขึ้นจีบเวลาเราพลิกด้านซึ่งมันจะไม่สวยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรา เอ่อเย็บ ทำการคลิปลึกเกินไปนะคะตรงนี้ก็ขาดอีกนะอันนี้คือเป็นส่วนที่ต้องระวังมากนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาเย็บเนี่ยเวลาเราเย็บตรงส่วนหัวมุมเนี่ยถ้ายังไงเป็นไปได้เนี่ยตรงช่วงที่เป็นหัวมุมอะค่ะทั้งสองจุดเนี้ยเอ่อแนะนำว่าควรปรับให้เป็นเบอร์ถี่จะดีกว่านะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้มีความคงทนเพิ่มขึ้นคือลักษณะแบบนี้จะเป็นลักษณะแบบเดียวกับเวลาเราเย็บพวก กระเป๋าอะค่ะเย็บพวกฝากระเป๋าเนี่ยมันจะมีพวกจุดหักมุมเยอะนะคะเราก็จะใช้กับตรงบริเวณนี้ส่วนตรงบริเวณนี้ที่เป็นหักมุมเข้าแบบนี้อันนี้ให้เรานึกถึงเวลาเราต้องการเจาะพวกรูกระดุมหรือว่าเจาะรูปากกระเป๋าอะค่ะมันก็จะมีมุมแบบนี้เหมือนกันนะดังนั้นเราก็ต้องขีบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ตรงส่วน ที่เป็น ชายเสื้อนะคะตรงนี้มันก็จะมีมุมเหมือนกันนะดังนั้นเราก็ต้องขีบให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เนี่ย พอเราขีบเสร็จแล้วเราก็ค่อยพลิกกลับด้านนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะมีคอมเมนต์นิดนึงนะคะ อันนี้เราต้องติงไว้นิดนึงนะ คืออย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ตรงชายเสื้อเนี่ยของเรานะคะ มันจะเราจะมีเผื่อเอาไว้อยู่นะ เอาไว้สำหรับพับอยู่นะคะ เนี่ยเรามีกิ่งเอาไว้นะ เห็นไหมเนี่ยเรามีกิ่งของเราอยู่นะคะ เราจะเหลือผ้าเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าตรงช่วงที่เป็นเย็บสาบอะค่ะ เราอะนะใช้วิธีเย็บกลับไปนะ ดังนั้น พอเวลาเราอะนะตัดเจียนมาค่ะ เราไม่ใช่ว่าเราตัดเลยออกไปเลยอย่างนี้ไม่เอานะคะ เพราะว่าเราควรจะเหลือเอาไว้หน่อยนะ ก็คือว่าเราตัดทิ้งเอาไว้ก่อนส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอเรามาเริ่มพับเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราค่อยจัดการเจียนส่วนที่เหลือเท่าที่มันจำเป็นนะคะ แบบไม่ใช่ตัดทีเลยเถิดกลายไปว่าเราไม่ได้พับสำหรับคนบางคนนะคะในการพับตรงชายเสื้อค่ะ บางคนน่ะเราอาจจะพับเป็นแบบสองเซนนะ แต่บางคนอาจจะพับเป็นเมตรก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับชนิดผ้าบางคนที่ใช้ผ้าที่มันประเภทที่ว่ามันไม่ลุ่ยอะค่ะ แล้วอาจตัดเจียนพอดีเลยก็ยังได้ด้วยนะคะ ดังนั้นไอ้ตรงส่วนของชายเสื้อเนี่ยชายผ้านะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับชนิดผ้ากับดุลพินิจของเราด้วย ว่าอันไหนเหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับผู้สอนแค่อยากจะคอมเมนต์ตรงส่วนที่เป็นต้องเจียนตรงส่วนสาบเอาไว้ให้ฟังก่อนคร่าวๆเฉยๆนะคะ ตรงส่วนบริเวณที่เป็นช่วงคอนะคะ เราจะเห็นว่ามันแอบโค้งแบบนี้เห็นไหมคะ มันโค้งอยู่หน่อยๆอย่างนี้นะ อย่างที่รู้กันนะคะ ในกรณีถ้าเกิดเป็นเอ่อผ้าค่ะนะที่มีการโค้งขึ้นแบบนี้นะคะ เวลาเราขีบเนี่ยให้เราขีบเป็นรูปฟันปลานะคะ ให้เราขีบเป็นรูปฟันปลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงช่วงที่เป็นช่วงโค้งนะคะ แต่พอมันเริ่มตรงแล้วเนี่ย อันนี้เราก็ไม่ต้องไม่ต้องขีบแล้วนะ คือเราจะขีบแค่ส่วนเดียวนะคะ ในทางกลับกันค่ะ อันนี้ผู้สอนเขาบอกไว้นะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ ถ้าเกิดในกรณีที่ผ้าค่ะ มันไม่ได้โค้งแบบนี้ มันโค้งลงแบบนี้ แต่มันโค้งขึ้นนะคะ แล้วเราต้องขีบเข้าไปเนี่ย เวลาเราขีบนะคะ เราจะไม่ขีบเป็นรูปฟันปลา แต่เราจะขีบเป็นตรงเข้าไปเฉยๆ หน้าตาของมันจะคล้ายๆกันขีบแบบประมาณอย่างนี้นะคะ เป็นเส้นตรงเข้ามาอย่างนี้เฉยๆ อันนี้เนี่ยผู้สอนทดลองคลิปเอาไว้ให้ดูเล่นๆเฉยๆนะคะ ทีหนึ่งนะ แต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้เราของเราต้องขีบเป็นฟันปลานะคะ แต่ว่าอันนี้คือผู้สอนขีบเอาไว้ให้ดูเฉยๆนะคะ ทีนี้พอเราเย็บสาบเสร็จแล้วหน้าตาของมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างเรียบร้อยพอสมควรแล้วนะ ทีนี้ที่เหลือก็คือว่ารีดให้มันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ พอเราเนี่ยรีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาพลิกดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามัน จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเราก็พงออกไปเรียบร้อยหมดแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยาวไปหมดเลยทั้งผืนนะคะ ตรงปกเนี่ยเราก็ ถึงเวลาเนี่ยเราก็เดี๋ยวไว้รีดกดตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ที่ชอบนะ ส่วนปกด้านบนนะคะ ก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยว ตรงส่วนที่เราต้องมาเก็บตรงช่วงนี้ด้านในนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะมาทำกันอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะใช้วิธีการ เย็บกดกับสอยเอานะคะ ตรงนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเย็บแบบ อมนะคะ เราสามารถใช้เย็บกดหรือว่าสอยได้เลยนะ ตรงจุดนี้นะคะ มันจะคล้ายกับวิธีการ เอ่อเย็บปกทั่วๆไปนะคะ แบบอย่างง่ายนะคะ